สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโลกของการดูดวงเย่ เข้าเดือนกันยาแล้วนะคะ เดือนเก้าแล้วนะคะ ก้าวหน้าก้าวไกลไปกับพวกเรากันนะคะ ก่อนที่เราจะทำการเปิดดวงประจำเดือนกันยานะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก็ไม่ว่ากันนะคะ หรือว่าพี่ๆจะกดเมนต์บันทึกคลิป คอมเมนต์สร้างสรรค์ แล้วก็กดแชร์ กดแชร์ กดแชร์ หาพี่ๆทุกคนได้นะคะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะคะ และอย่างที่เราเคยแจ้งนะคะว่าคเนชาพันล้านของเราก็จะมีทั้งหมด สาม ช่องทางแล้วให้ท่านได้เลือกสรรนะคะ ช่องทางแรกนะคะ มาแรงแซงฟึบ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 ทางโค้งเลยนะคะ ก็คือพี่ติ๊กกระตอกนะคะ หรือว่าบ้านตอกตอกกันนะคะ บ้านดำของเรานะคะ นี้ค่ะหน้าโปรไฟล์ก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็บึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดคืออะไร ตอนนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย subscribe เย้ แล้วที่สำคัญนะคะมวนซื้อมวนไหลมวนจอยกันได้นะคะ ที่สำคัญการดูไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ อย่าลืมติดตามบ้านดำนะคะ หน้าโปรไฟล์ก็เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วลงลงมานะคะที่แรงก็ไม่แพ้กันนะคะ ก็คือบ้านฟ้านะคะ เอฟ บี ของเรานะคะ นี้จ้าหน้าเพจก็จะเป็นแบบนี้จ้ะดูดวงกับคเนชาพันล้านก็อย่างที่บอกว่าผู้ติดตามก็ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ อย่างน้อยก็ไปแล้วครึ่งหมื่นนะคะ ไปแล้วครึ่งหมื่นนะจ๊ะฟันตรงตรง อย่าลืมนะคะ นี่ค่ะหน้าโปรไฟล์เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะและอีกช่องทางหนึ่งที่เราก็ยังขาดไม่ได้นะคะ บ้านสามเหลี่ยมแดงจ้า นี่จ้า ตรงนี้เลยจ้า พิมพ์คำว่าคเนชาพันล้านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งก็ได้หรือว่าปิดแจ้งเตือนก็ได้ไม่ติดเลยนะคะพี่จ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบ้านสีแดงเรานะคะ สามเหลี่ยมแดงผู้ติดตามก็มากกว่า สองพันสามร้อย subscribe นะคะ เย้ เห็นไหมมีช่องทางให้เลือกตั้งหลายช่องทางยังไงก็ฝากไว้กับในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสแล้วนะคะ มามาพฤหัสจ้า ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดี เพ่งมาที่ไพ่ในมืออาจารย์นะคะ จากนั้นท่องนะโมตัสสะสามจบนะคะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดห้าใบเป็นตัวแทนของท่านว่าเดือนกันยายนนี้ดวงชะตาคุณจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ จะเปรี้ยงปังปังบริเย่หรือเปล่านะ มาลุ้นกันค่ะ แป๊บแป๊บก็จะสิ้นปีแล้ว มาค่ะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดี ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดี ดวงประจำเดือนกันยา ดวงประจำเดือนกันยา ได้แก่เปาะโอ้โหเก้าดาบปวดหัว สี่ไม้เท้า ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวสักที สองเหรียญ โอ้โห ใช้เงินเยอะจริงๆ เปาะโอ้สองดาบ คุยกันอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ สุดท้าย สี่เหรียญนะคะ จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวล จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวล คะแนนเต็มสิบ คะแนนเต็มสิบ คุณเอาไป คุณเอาไป ปุ๊บ สี่คะแนนพอจ้า ต้องบอกก่อนนะคะว่าสาวกที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย save ได้ก็คือ save สุดๆ คือเรื่องของการเงินนะจ๊ะ เพราะว่าไพ่สี่เหรียญคือการเงินจะไม่ค่อยจะเสถียรสักเท่าไหร่ เดี๋ยวจะกลายเป็นชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะพี่ขารวมถึงนะคะเดือนกันยาการลงทุนทุกๆประเภทใดๆก็ตาม everything Chicago คือชะลอได้ชะลอซะนะคะ เพราะว่าไม่เหมาะสมกับการลงทุนอะไรเลย และคุณยังมาติดไพ่สองเหรียญนะคะไพ่สองเหรียญคือไพ่ของการขาดแคลนในระบบเกี่ยวกับเรื่องการเงินมากๆ ที่สำคัญนะคะ มันจะกลายเป็นว่ารายจ่ายมาจ่อรอคุณแบบปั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 บจริงไหมอาจารย์มองว่าจริงนะคะ เพราะรายจ่ายในตัวนี้อย่างที่บอกนะคะว่าค่าน้ำค่าไฟเนี่ยคงที่ก็จริงอยู่ แต่เดี๋ยวมันจะกลายเป็นคำว่า maintenance maintenance ก็คือเอารถไปเข้าศูนย์เข้าอู่แบตเตอรี่พังตรงนั้นเสื่อมอันนี้เสื่อมก็เปลี่ยนไปบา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 กันไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จุจุจุกู้ค้ำประกัน just say no เด็ดขาดเด้อ รวมถึงคุณได้ไพ่สองดาบนะคะ ไพ่สองดาบคือไพ่ของการเจรจาพูดคุยกับคนรอบๆข้างไม่รู้เรื่องเลย เราบอกซ้ายนางไปขวา เราบอกนะ นางถอยหลังอีกทำให้เรารู้สึกปวดหัวแบบปวดหัวแบบสุดๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ บางครั้งเอ็นดูเขาเอ็นเราระวังขาดเด้อมารยาทก็มีได้ แต่ก็ต้องใช้กับคนที่มีมารยาทด้วยกันนะจ๊ะรวมถึงนะคะ ถ้าคุณลงทุนและการเงินมันไม่เสถียรอย่างที่คุณคิดวิเคราะห์ไต่ตองคุณจะมาได้ไพ่เก้าดาบคือเครียดปวดหัวนอนไม่หลับและที่สำคัญทุกทนค่ะ ทุกและทนมากเลยนะคะ และที่สำคัญใครที่เกิดเดือนกันยาและเกิดวันพฤหัสระวังเกี่ยวกับเรื่องไมเกรนถามหานะคะ หรือว่าโรคนอนไม่หลับแบบฟันตรงๆจ้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหมมันก็ต้องมีเรื่องดีก็มั่งสิพี่จ๋า เรื่องดีของคนเกิดวันพฤหัสบดีคือคุณได้ไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่สี่ไม้เท้าคือไพ่ของการที่ตัวคุณเองกำลังจะมีความรู้สึกยินดีปรีดาในภายในครอบครัว เช่นงานแต่งงานมงคลงานสมรส มีการได้ รับข่าวดีๆ หรือคนที่บ้านป่วยเนี่ยก็จะได้รับข่าวดีเกิดขึ้นสำหรับสาวกที่เกิดวันพฤหัสบดี และที่สำคัญต้องตะโกนดังๆว่ามีเวลาอยู่กับครอบครัวแล้วจ้ะพี่จ๋า มีเวลาอยู่ครอบครัวแล้วจ้ะพี่จ๋า ฟันตรงๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การเงินไม่เสถียรเอาเยอะเลยนะคะ มีโอกาสก็ให้ไหว้พระแม่รัศมีนะคะ เศรษฐีวนวโกฏนะคะ หรือว่าหลวงพ่อรวย หลวงพ่อเงินก็ได้นะจ๊ะพี่จ๋า หรือท่านใดจะไปไหว้สักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะคะ บอกได้เลยว่าอะไรที่เกี่ยวกับการเงินให้คุณไหว้ พระแม่รัศมี ท้าวเวสสุวรรณ องค์พระอุปคุต องค์พระศิวลี หลวงพ่อเงินท้าว อ่า เขาเรียกว่า เกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานเนี่ยให้คุณรีบไหว้นะคะ บอกได้เลยว่ามันจะได้ประคับประคองเงินตัวเองค่ะ รู้ดวงก่อนแล้วว่าจะใช้เงินเยอะก็เบาๆเด้อ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดบันทึกคลิปตรงนี้กันด้วยนะคะ และก็แชร์ให้กับเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ไปกันก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย